สบายดีย่ำแรงพี่น้องทักทายสบายดีเปิดสุขสุขคนเมื่อนี่ยพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแบบวิถีชีวิตบ้านทฮาคือเก่าพี่น้องเนื่องจากว่าฝนบ่ตกเก็บปลาขอนคือเก่า <c oughs> ปลาขอนปลาไวไรกัน่นาวถิ่นชือซื้อต้องมาหาเอาไปเห็นเอากินพี่น้องต้นเข,ขากำลังงาม มันแห้งคักแล้วบ่มืเอนี้มาสามคนพี่น้องสบายดีทุกคนสบายเลยกะแม่นั่งกินพี่น้องหาปลาขอนเยอะพี่เซมีปลาขอนบ่นยหอยนี่คือขุนด้วยลงไปเบิ่งไหอตัวห่าได้ปลาขอนใหญ่บ่สไปไปอย่างก่อนเพราะบางไห้ยังหนำเต็มอยู่เนาะไปพี่น้องเลาะหาอยู่หากินทำกันอย่างแมลงเลาเบิ่งปลาขอนน้ำ ท่านขอนมันก็สชิอนทั้งลมทั้งเพิงมานสิบบขอนเรอะรอเพิ่งนพี่น้องเลยเมื่อเช้อพ่อเบ็ดจะข้องลงพ่อได้ถือมานำ <c oughs> ใส่ยายไปทวีเบ็ดมันก็นเสียข้อใหญ่นะเรียลรอตายแล้วเน่าแล้ว ปลาคอใหญ่พี่เนาะมือก่อนมันกระทุนยิงบ่ถือขักถึงหางบ่ตายค่าทีแต่ว่ามันตายอยู่แจ้งพี่อ่ะหาเราหาปลาคอนยันงโมเมนต์เปล่ามาพี่นนองเลยปลาเน่ากินบ่ได้เอาบ่ไห่ปลาเน่าเอาบ่ปลาเน่า,า,า,นาก็ถเที่ยวเป็นพุ่นใหให,หนะาัมดปลาแดกหัดกินหมดปลาเน่าหมดบ่เอา สมัยมาจุ้งว่ากินหยาพี่น้องเพื่อนหัวจักบอ่อบอนได้มีปลาขอนแถวลุ่มนี้นะสิบมีพออวหนามทางเทิงมันสุ่มเนาะทางลุ่มมันบ่แห้งทางเทิงมันเป็นิีแห้งก่อน เวลาตุ่มมาลองใส่บป่งเนาะกําลังสีแหงพี่น้องหายตัวข้างๆกันนี่ปลาซิวยังงมยบอยู่แต่ว่าหายตัวนี้แหงเรียบร้อยไปแล้วปลาหอยกบลายดิคอยชี้ใช้ตุ่มก็เมื่อื่นใส่ตุ่มเนาะหอยกบปลาักลายเนี่ยเอ๊เศษปลาปลาลดแล้วตายกรงดองเอาเบอร์นุ๊กมาใกล้ๆด้วยตายลรางงอันตามื่อื่นใส่ตุ่มเนาะเป็นหอยกบลาย อันนี้เราพุดเพนนี้เนาะอันนี้จะพุดปลาปลากับเขาหูนั่นอะไรอ๋อสมพ่อเราจะใส่ปลาให้กรอบลายเนาะใส่เบ็ดใส่เบ็ดใส่ตุ่มพี่น้องเอยเหมาะอยู่มเออื่นใส่ตุ่มกันปะหลอกมึงหายแต่มันขอนอยู่ดีให้นี่เด้อมึมีตัวใหญ่บ่ะนั่มยังอยากลายจัหน่อยแค่มันก็มีโฮมันเข่าคือกันไม่ดูเลยน เล่ขุดเอาป่ะมาเล่อหาปลาขอนนำยังเต็มให้นายโอ้ย cool. ข,ขันจากลงตะกกระกลงขันยากลงกกรยากลงเดี๋ยวมึงดูกรขอหน่อยกยเห็นอะไรกินไหมขหน่อยใส่กันสวิงไหมโอ้ยออดได้อยู่บ่านน้อวันนี้ เห็นหอยกบนะนี่เนี่ยเหยียดอดบ่ได้เสียแล้ตุ่มมาใส่มือนี่ใช่หรอใช่หน่อยมืออื่นที่ใส่ตุ่มพี่น้องไอ้มือนี้พอใส่ประดุกไหมประดุกแต่มันคือสีปักมือมหรอประดุกเจ็ดบางดอกโอเคสองตัวแล้วบบมีแต่ไม้สีอยู่กันก็เอามายังสวิงนะเอามากเอามือจับใส่คือเก่อนแล้วเสิรโอกาสลิงคีต้มเนาะ thế nào chỉ lìn chi, <laughs> lì chi à, ai, tôn, mèn mèn ngõm đi băng hành này, hẹn luôn bùa, tập ai, nó này, ai, phát xe nó, bây giờ lại. Bà cái 2 này, mà, phá thôi, phá tắt hàng, phá เดี๋ยวพอกันในนอนตุ่มครบกันฝนโบโตกหมืน่นตัวใหญ่กันนะชิดบืินนี้คือกันแต่ว่ามันชิบนี้แบบหอดนำมันชิบบนนี้ตายนะน,นี่มันตัวใหญ่ตว่าตัวหน่อยมันนี้บวิดโอ้ยปลาคอหน่อยแท้จุป้านี่แค่จะลุกมนันอะไปงี้ อาวหลีขีตมอีกแล้วสองคนเบิ่งเด้อผู้ปกครองเด็กน้อยหนีขี้ตนมแม่ไม่เซลี่มาได้ยังนอนเลย่ะแต่ว่าทำไมลงอ่างเลยอ๋อนันคือบูเบียเบียประดกหนูมาได้นอนแท้แเส่ยสุดเตียกเตียนเกียหานเห็นบ่เห่มันไปเลยนะ่ย หรือปลาลดปลาคอคนออ้าวขี่ตมาห้ไรบานี้ไอ้ก็จะว่้าลินนี่ปาแล้วกต่ว่าขี่ตัวมลายเกินปาโ้ยปลาปลาตนหมันอนเลเรงูดอะไประคุกมดอกไหม้ป <laughs> ลาคอตัวน้มัน,มนมหน่อยหวัวชองไอ้น้องซองไอ้น้องนี่บวแล,วล้วแรงสมจะหาบงหาใหม่ป อ๋อาหนำโมเหงกัน oh, ิสะบัดคือบอว่าเป่งเล่นโดดเล้นให้ได้นำย่างนะขุนบดพี่งเง้ยปลามันดิ่นมันดิ่นไปดิ่นมามันกำลังสิขอนนะนะมันโฮมกันจักใส่เบ็ดไปจักเอาปลาขอนให้หนึ่ก็มีเลยปลา ปลาลดนะเอาบัไดดอกปลาไเลยงอมึงดูเท่ากันผู้หมักหลีกีตมเดี้ยวต่ปลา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 แดนวนี้ดนกเท่าฐานหม่ไปอีกแล้วนแล้นี่เนี่นี่เน่เนี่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 ยนีนน่เนน มันไปแล้วเลยพี่บัมีหลายตัวดอกตัวเดียวนั่นแหละมอ่วมันเกิดน้ำลังตัวน้อยอยยิ่ยากมันอ้าเขาหยาบปลาตายตายเราไปจักปลาเสร็ตไปแล้วไม่ใช่อะไรสูตรน้องสาวจะเนี้ยตีนเขี่ยหาเลยกออกมาดุกหนีไปจับมัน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  อเบดมาใส่รถนำขอนถือกบในนอนอ้ยไหนใสาคอปลาโคบูแมปลาดุกบ่กันแล้วจับลกจับลเเอ้ยนี่หนามาตให้มมนจับตบกันรถบ่อนไดอกจับกกินแรงอยู่หรอกพี่น้องอิ่มพอหนึ่งจับรถมีแต่บอกให้จับจับ ประคอกกันยังเนหนึ่งสีลอดตานางเปยังราดดี้าเว้าวกำหัคอเอ้ยกำคอยังวะเออเออตัวอะไรกำคองาเป็นถุงขมือลไม่เป็นทาดเลยไหนมันหมุนจริงใช่วะสองตัวได้แล้วไได้แล้ว เฮ้ยหน่อยไปน่ะเมื่อปะาะดอกไหนได้อีกบันทึกเขาหนาววัแล้วหนาววันแล้วหนาวเหรอไปบังข่างกูปะเล่นเลยเด้อผมจะหาปูรีปลาคออ๋อชิ้นใหญ่ๆคือมาแน่พี่น้องใหญ่คือมาหน่อยหนึ่งถามว่าปลาคอใหญ่มันมีบ่อปลาดุกใหญ่มีบ่อกระมี้นไปนองแต่ว่าใหญ่ไปแล้วหนึ่งแต่ว่ามัน ตัวใหญ่มันบ่ยอมตายดอกมันกระเบื่อนหนีไปตัวอะไรอื้อมันตกเร็วโอ้ยทางหลังใส่เบ็ดกบน้ำอีกแค่ชิ้นนึงเท่านั้นก็ใหญ่ก็ขอมทางหลังเนอะตกบีอะไรปลาเนาะนั่นบอกปลาดุกเนาะแล้วขู่ไปบังทีแย้วก็ตาบังทีเขี่ยมือด้วยหัวมันเอาออกแน่มามันโบเห็นหู Sang yêu Mấy anh yêu Chắc quái hưng hả kỳ đinh bè đắp ba lap đuốc kìa hân quát mày tay lèo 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 tay này tay lèo tay lèo tay này tay มึงข้างๆดูแถวนี้ปลาปลาซิวซิวอะไรก็ลายบะปลาซิวอยู่มึงดูแถวนั้นมีปลาอีกไม่ต่อสไลากับเป็นปลาดุกกระปะคอหน่อยพี่น้องปลาซิวแต่ลงมบนขาข้างหน้าเช้าเบิรแล้วในโกนเนาในหูเนี่ยแล้พูดอ่ะ หมดแล้วไปตงอยู ok hey, ่ไ â มันแหงมดตัวอะไรแหงมันี่แล้วน้อยก็น้อยโอ้โประดุกเอ้ยดุกประดุกเอ้ยเอามันรลืเีมันเลื่อไปต่ปิดมื้วยมีอเมียขอนอนขย่ของกบ้านลเมว้ พอ่ออะไรพี่น้องเลยมันบอดได้พนได้พอได้กินอยู่พอได้กิน,อ,กนอิมอ่มคนหนึ่งเอกกหาหล,หลังนันหลังกระตาหลังเนี่ยไปพี่น้องเมือม่อกีคำแล้วเสียงกิ้งหายเลยแม,นม่นบอกเมือ่อกหากันนีแ่แหละพี่น้องเลยได้ หน่อยกนหน่อยเอาไม้ล่างไะไหมโอเคพี่น้องคำแล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้กันสีลาพี่น้องอยู่นีและพี่น้องขอบใจหล,ลายๆขอบพุดลลายๆพี่น้องพอ,อกันวิดีโอนะเมื่อแรงกันสไปเซเว่กครบกับน้องทรายมันบวกกาไปผพ้ดเดียว <laughs>